เดินทางมาถึงการพับเหรียญโปรยทานคนถนัดซ้ายแบบที่ 24 แล้วเด้อจ้า ดอกนี้มีชื่อว่าดอกกาสะลองจ้า ใช้ริบบิ้นบ่หลายเนาะ ใช้ริบบิ้นความยาวแค่ 22 เซนพี่น้อง น้อยๆ หนึ่งเนาะแบบนี้ แล้วก็เสร็จแล้วพับทบลงมา 10 เซนคือเก่าจ้า เฮาสิใช้เป็นริบบิ้นสองสีเด้อจ้า ผู้ใดสิใช้เป็นแบบสีเดียวก็สามารถเฮ็ดได้จ้า แต่มื้อนี้เฮาก็สิเอามาประยุกต์เป็นแบบริบบิ้นสองสีเพื่อให้เกิดสีสันเนาะจ้า เสร็จแล้วก็มาขึ้นฐานสี่จ้า โดยใช้ฝั่งเส้นสั้นให้อยู่ข้างบนค่ะ แล้วก็สอดริบบิ้นให้เป็นลายตารางแบบนี้ค่ะ ตอนขึ้นเฮาต้องขึ้นให้ถูกเด้อจ้า เพราะว่าลายมันจั่งสิสลับ ถ้าสมมุติว่าเฮาสอดริบบิ้นผิดตั้งแต่แรก ลายมันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งจ้า ใช้เส้นสั้นพับเข้าหาเหรียญจ้า แล้วก็สอดเก็บเส้นสุดท้าย พลิกมาอีกฝั่งหนึ่ง ใช้เส้นสั้นคือเก่าจ้า สอดเก็บทุกช่องเลยจ้า เพื่อให้เหรียญแน่นเนาะ นี่จ้า บีบพร้อมเด้อ สิได้แน่นๆ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเฮาก็พลิกกลับด้านมา การขึ้นฐานดอกก็สิเริ่มหลังจากนี้แล้วเด้อจ้า ม้วนริบบิ้นไปข้างหลัง โค้งมาหาข้างหน้าจ้า นี่จ้า แล้วก็สอดใต้ฐานช่องสีขาวจ้า แบบนี้เลยค่ะ โค้งริบบิ้นไปข้างหลัง โค้งริบบิ้นมาข้างหน้าแล้วก็สอดเลยจ้า สอดริบบิ้นลักษณะคว่ำเด้อจ้า บ่แม่นลักษณะหงาย สังเกตว่าสีใด เส้นสีใดก็สอดใต้ฐานสีนั้นเด้อจ้า สังเกตง่ายๆ เลย ถ้าสมมุติว่ามันดึงยาก เฮาก็ใช้แหนบมาซ่อยดึงได้จ้า เพราะว่ามันสิโผล่ออกมาข้างล่างใต้ฐานดอกของอีกกีบหนึ่งจ้า มันก็สิไปติดอยู่ตรงนั้นเนาะ นี่ค่ะ โค้งริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็โค้งมาข้างหน้าแบบนี้จ้า สอดใต้ฐานสีเขียวจ้า ริบบิ้นก็สิมาโผล่อยู่อีกฝั่งหนึ่งจ้า ใช้มือประคองนำเด้อจ้า การขึ้นฐานดอกก็เรียบร้อยแล้วจ้านี่ ง่ายๆ เลยค่ะ มือใหม่สามารถเฮ็ดได้ตามตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็หากรรไกรมาตัดจ้า สิเป็นกรรไกรซิกแซก กรรไกรโค้ง หรือว่ากรรไกรตรงก็แล้วแต่เฮาถนัดเลยจ้า สามารถเลือกตัดได้ตามใจเฮาเลย ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเป็นการติดลูกปัดสีทองเด้อจ้าให้กับชิ้นงานของเราเพื่อให้ดูมีมิติดูสวยงามมากขึ้น โดยการใช้กาวทาที่ลูกปัดจ้า เสร็จแล้วกดลูกปัดไว้กับชิ้นงานเราจ้า รูปแบบสำเร็จก็สิได้เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ คนถนัดซ้ายก็สามารถฝึกตามกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ